มีน้องที่เพิ่งหัดแต่งหน้ามือใหม่หลายๆคนเนี่ยทักมาถามเจลนะคะว่าพี่คะหนูเพิ่งเริ่มแต่งหน้าหนูควรจะมีแปรงแต่งหน้าอะไรบ้าง คนก็เริ่มจะงงแบบเฮ้ยหนูควรจะซื้อแปรงอะไรบ้างเพราะว่าแปรงแต่ละอันเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็หลักแบบหลักร้อยเนาะมี 3 แปรงแต่งหน้านะคะ ที่แบบว่า must have ที่ทุกคนควรมีเลย อันแรกนะคะก็คือแปรงปัดแป้งนะคะ หน้าตาน้องเขาเนี่ยก็จะมาในรูปแบบแปรงที่เป็นหัวพุ่มๆใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ใครที่เจอแปรงหัวพุ่มๆใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะสันนิษฐานได้เลยนะคะ ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแปรงที่สำหรับใช้ปัดแป้งนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นของเมลินดานะคะ ส่วนยี่ห้ออื่นเจลก็มีนะ อย่างอันนี้เป็นของ Brush 2 นะ ถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมสีเขียวๆแบบนี้ ก็จะเป็นหัวพุ่มๆใหญ่ๆแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นของ Perfect Diary นะคะ ก็เป็นพุ่มๆแบบนี้ อันนี้เหมือนจะไม่ขายแล้วนะคะ แต่ส่วนตัวถ้าให้เจลชอบมากที่สุดเจลยังเลือกของ Brush 2 กับของ Melinda นะ คือตัว Brush 2 เนี่ยด้ามเขาจะเป็นแบบอลูมิเนียมแบบนี้นะคะทำให้เวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยตัวขนของมันเนี่ยมันจะไม่หลุดง่ายนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะคะแต่เหนืออื่นใดในการใช้งานแปรงปัดแป้งแบบนี้นะคะ คือมันเหมาะมากเลยนะคะสำหรับเวลาที่เราใช้แป้งที่มันเป็นแป้งฝุ่นแบบนี้ คือแป้งฝุ่นบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะมีพับมาแล้วใช่ปะแต่ถ้าเราอยากให้ finish look ที่มันดูแบบมีความบางเบาสบายๆหน่อยเจลแนะนำให้ใช้แปรงปัดแป้งแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูเนียนแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะหรือน้องหลายคนเนี่ยจะใช้คู่กับแป้งผสมรองพื้นก็ได้นะยี่ห้ออะไรก็ได้นะเราก็ใช้แปรงแบบนี้นะคะวนๆๆแล้วก็มาถูให้ทั่วใบหน้า มันก็จะทำให้หน้าดูมีความเนียนมากยิ่งขึ้นมีความเป็นธรรมชาติดูไม่โบกแบบไม่โบ๊ะเหมือนเวลาเราใช้พับที่แบบว่าเราพับไปเลยมันจะดูเป็นแบบมีความหนาเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะมีพวกแป้งที่มันแบบเป็นแป้งนางฟ้าแป้งสีขาวแป้งไฮไลท์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแป้งที่แบบเขาเรียกว่า finishing powder ใช่ปะเราจะใช้ปัดวนหลังจากที่เราแต่งหน้าทั้งหมดแล้วเนี่ยเราอยากให้หน้าของเราเนี่ยมันดูแบบมีมิติดูสว่างสว่างรวมไปถึงแบบทำให้เซ็ตพวกเมคอัพของเราเนี่ยดูไม่เด้งจนเกินไปแบบปัดส่วนเกินให้มันเป็นเข้าเนี่ยก็จะใช้แปรงหัวพุ่มแบบนี้นะปัดปัด tap ๆลงไปก็จะดูแบบเนียนเนียนหน้าดูละมุนมากเลยค่ะ ส่วนแปรงชิ้นที่2นะคะก็คือแปรงปัดแก้มค่ะ คือขอบอกก่อนนะว่าแปรงปัดแก้มเนี่ยมันจะมีหลายรูปทรงเหมือนกัน อย่างแปรงปัดแก้มที่มีรูปทรงแบบตัดหัวตัดแบบนี้ค่ะ อย่างอันนี้เป็นของเมลิดาเหมือนกันเนาะสองอันนี้เนี่ยจะมีรูปทรงเป็นหัวตัดแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถ adapt ใช้นะคะ ได้สำหรับตรงแก้มหรือว่าสามารถใช้ตรงแบบเวลาเราต้องการ contour แบบให้หน้ามันเรียวเล็กก็ได้นะหรืออาจจะซื้อมา 2 อันก็ได้ อันนึงไว้ใช้ปัดแก้มและอีกอันนึงไว้ใช้ปัด contour ก็ได้ค่ะ หรือรูปแบบของแปรงปัดแก้มอีกแบบหนึ่งก็จะมีลักษณะหัวพุ่มๆแบบนี้ แต่ว่าตัวขนเนี่ยอาจจะไม่ได้แน่นมากเท่าตัวแปรงปัดแป้งเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีความแบบเล็กๆ ลงมาหน่อยนะคะ แบบนี้เวลาเราปัดแก้มไปเนี่ยมันก็จะได้ feel แบบ look ละมุนละมุนดูไม่เยอะเกินไปค่ะ แล้วก็ตัวเนื้อ blush on เวลาที่เราแบบใช้แบบฝุ่นใช่ปะเราควักมามันก็จะได้แบบไม่หนาแล้วก็เกลี่ยสีกำลังดีด้วยค่ะสองอันนี้เป็นของเมลินดานะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นของ SC Lux นะคะ ส่วนแปรงชนิดที่ 3 ที่แนะนำให้มีนะคะก็คือแปรงอายแชโดว์ค่ะ แปรงอายแชโดว์คือแปรงที่เราเนี่ยเอาไว้แต่งตาแบบนี้นะคะ คือแนะนำเนี่ยอาจจะมีแค่อันเดียวก็ได้หรือว่ามี 2 อันแบบกำลังดีเลย คือแต่ก่อนนะพูดตามตรงเป็นคนขี้เกียจแบบใช้แปรงอย่างนี้มาก ก็จะใช้แบบนิ้วไปเลยนะ ปาดอายแชโดว์แล้วก็เกลี่ยแบบนี้คือแบบ มันก็ดีมันก็เร็วแต่เพียงแค่ว่า 1 มือมันจะเลอะมาก 2 เวลาเราใช้เนื้อผลิตภัณฑ์ที่เราลงด้วยมือเนี่ยบางทีน้ำหนักมือเราจะเยอะใช่ปะพอเราใช้เนี่ยมันจะใช้เกินความจำเป็น ก็จะรู้สึกว่ามันเปลืองนิดนึง แต่พอเรามีแปรงอายแชโดว์เนี่ยมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยเกลี่ยน้ำหนักมือได้เหมือนเราแบบกำลังวาดภาพกำลัง painting บนใบหน้าของเราซึ่งอันนี้นะก็รู้สึกว่าคุ้มนะคะ ในการที่เราจะซื้อมาสักอันหนึ่งเนาะแต่แปรงอายแชโดว์เนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบมากเลยนะทุกคน แต่ว่าแบบ basic ที่เจลแนะนำนะก็คือแบบหัวแบบพุ่มแบบนี้นะไอ้เจ้าตัวหัวแบบพุ่มเนี่ยมันก็เหมาะสำหรับการที่เราสามารถควักอายแชโดว์มานะเราก็เหมือนแบบแต่งตาแบบนี้ได้หรือว่าเราจะใช้แบบ blend เฉพาะข้างหลังแบบอย่างนี้ก็ได้นะ มันก็ง่ายมากๆ หรือถ้าใครรู้สึกแบบพี่หนูอยากมีอีกอันนึงนะ ก็แนะนำให้เอาอันที่เป็นหัวแบนๆแบบนี้นะแปรงอายแชโดว์หัวแบนๆแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยควักเนื้ออายแชโดว์มาของเราเนี่ยให้เวลาที่เราเนี่ยลงตรงกลางเปลือกตาแล้วก็ไปหางแบบนี้ได้ง่ายขึ้นนะ แล้วเราก็อาจจะใช้ไอ้เจ้าตัวหัวพุ่มกลมๆแบบนี้ในการคัดเบ้าข้างหลังก็แบบก็ง่ายดี 2 ตัวนี้เจว่าควรจะมีนะ แล้วก็ขอเสริมอีกแบบหนึ่งแล้วกันสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากได้ตาที่มันแบบมีความกลมโตมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้เป็นของเมลินดานะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น รุ่น Soft Crease Brush นะคะ อันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับตัวหัวพุ่มกลมแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะได้ลักษณะที่มันมีความฟุ้งมากกว่า เพราะว่าหัวเขาเนี่ยจะไม่แน่นเท่าตัวนี้นะ อันสีดำเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเจอไปซื้อในห้างนะที่แบบบางอย่างก็แบรนด์บางอย่างก็แพตติน่ามาพูดแค่นี้ก็คืออันนี้เนี่ยใช้ดีจริงๆใช้มาแบบหลายปีมากก็ยังแบบยังใช้ดีอยู่เลยทุกคน ส่วน 2 อันนี้นะคะเป็นของเมลินดานะคะ หรือถ้าใครรู้สึกว่าพี่คะหนูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเลือกไม่ถูกเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็มีแบบเป็นเซ็ตขายนะแบบใหญ่ๆเนาะแต่ราคามันอาจจะแพงนิดนึงสำหรับแปรงที่มันแบบราคาสูงนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยน้องๆก็สามารถซื้อแปรงที่ราคาประหยัดได้นะคะ แต่ก็ขอบอกไว้ก่อนว่าตัวขนแปรงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นุ่มหรือว่าฟูหรือรู้สึกดีเท่าแปรงที่เขาขายแยกเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ อย่าง Brush Tool เนี่ยเขาขายแยกเดี่ยวๆเนาะซึ่งตัวขนแปรงเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่มันมีความละมุนกว่านะคะ แล้วก็การใช้งานความคงทนต่างๆ ก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ แต่ก็สามารถซื้อมาได้แหละเอาไว้แบบลองแต่งเล่นขำๆแบบฝึกมือไปก่อนก่อนที่เราจะซื้ออันที่แบบว่าหลักหลายร้อยอะไรแบบนี้เนาะยังไงถ้าใครชอบให้เจลสอน trick การแต่งหน้าแบบนี้อีกนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กดหัวใจแล้วก็กด follow เจลมาด้วยนะคะ